เจอตลอดทางเลย วันนี้มาเนี่ยจริงๆอันนี้คือ
จริงเหรอ
จริงคอมระเบิดไปหลายเครื่องแล้วสเก็ตรูปกันอยู่มันดับปุบปับปุบปับปุบปับ
อุปกรณ์มันพังหรือเปล่า
มันพังทุกวันเลย คือในออฟฟิศอะพี่ติดรูป reference เนาะพี่ก็จะมีรูปสภาพศพแบบนู้นแบบนี้แบบนู้นแบบนี้แล้วเราไม่พี่ก็ไม่ได้ขอเขาไง มันก็เป็นศพจริงๆศพเหมือนรูปถ่ายปอติ๊กตึงอ่ะ ใช่ใช่พี่ก็เอามาเป็น reference ในการทำงานในการวาด
แสดงเขากลัวผี
เอาศพจริงมาเอารูปศพจริงๆมา
รูปศพจริงๆมาเสร็จแล้วก็ทำ storyboard อยู่ แม่งก็ดับช็อตแบบพังของคอมเข้ามา present ในห้องเนี้ยเตรียม present มาอย่างดี ไม่ขึ้นเดินออกไปนอกประตูมันขึ้นพี่ก็บอกว่าเฮ้ย เราไม่ได้ขอเขาเอารูปเขาลงเถอะเอาลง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  โผล่ ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เลยบอกว่าอ๋อพอพี่ต้นบอกว่า
ผมอยู่ในเหตุการณ์
อ่ะ
พี่จะ present ผม
ใช่จะ present ต้น
คอมเขาพังต่อหน้าเลย
มันเปิดไม่ได้
เปิดยังไงก็ไม่ขึ้น เปิดยังไงก็ไม่ขึ้น
เขาจะเปิดรูป
ต้องติดต่อหมอปลา
หมอปลามาอยู่ในกอง
พอเขาบอกเขาจะบวงสรวงด้วยการแถลงข่าวด้วยการทำบุญลงศพบอกดีเลยครับสาธุ
อันไหนๆก็พูดผ่านสื่อเลยพี่เผื่อเขาได้ยิน บอกว่าให้แล้วนะ
ต้องออกแล้วนะ
เผื่อเขาดูอยู่
ให้แล้วด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจ
มิติไหนเนี่ย
จริงๆมันมีพอทำอะไรแบบนี้มันก็มี อะไรแบบเนี้ย
เจอบ่อยแล้วนะ
พี่ไม่เจอแต่มันชอบมา คือตั้งแต่ทำลองของตั้งแต่อะไรเงี้ยมันก็จะชอบแบบมีอะไรประมาณเนี้ยมาเรื่อยๆแต่พี่ยังไม่เป็นคนเห็นหรอกแต่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ไงจริงไม่จริงพี่ก็ไม่รู้ไงแต่แบบว่า เอาว่าเพื่อทำงานต่อก็ไหว้ไว้หน่อย
พี่ห้อยพระอะไร
พี่ไม่ได้เอา
พูดถึงเรื่องความละเอียดของศพอะไรอย่างเงี้ยฮะ การแต่งหน้าเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าละเอียดมากขนาดระยะขึ้นอืด
ไม่ต้องบอกว่าใครเป็นผีนะ
ยอมไม่ได้
อันนี้ดีอันนี้ดีจริง
ยอมไม่ได้ คือ
ทำไมต้องลงรายละเอียด
ทำไมต้องลง detail
คือมันพูดอย่างนี้ว่าคนเราก่อนเป็นผีเนาะ นับวันไปดิว่าคุณตายสภาพมันเป็นไงอันนี้เป็นแน่ในแง่ของแบบวิทยาศาสตร์ว่าสภาพมันเป็นยังไง3 วันเป็นไง1 อาทิตย์เป็นไง เดือน2 เดือน3 เดือน นั่นแหละ มันก็นี่ไม่ได้ทำผีแบบ ทำคือเราใช่เรารับ reference มันจากสภาพของคน ใช่ ก็เลยต้องเอารูปศพมาเป็น reference ไง
แสดงมั่นใจไหมคะได้ฟังแบบนี้ผู้กำกับบอกเป๊ะ
รู้สึกดีขึ้น
แน่นอน
ชอบครับผมชอบเพราะว่ามันมีเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวด้วยแล้วแบบผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อะไรต่างๆมันต้องสมจริงเนาะเพื่อให้คนแบบ อินได้มากขึ้นอะพอมันสมจริงมันก็จะแบบ แบบยิ่งใกล้ตัวเท่าไหร่มันยิ่งแบบ ยิ่งน่ากลัวผมว่า
งานนี้โบต้องห้อยพระ
ผีไม่ได้กลัวพระค่ะ <laughs> หนูเลยไม่แน่ใจ
พระยังโดนผีหลอก
ว่าหนู
มีจะพูดอะไรกระซิบบอกพี่ก่อน
เลย
อ๋อเหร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 อ
เดี๋ยวพี่กรองให้เดี๋ยวพี่กรองให้
อย่างเดียวเลยที่จะขอพี่โบ คือเวลาเห็นอะไรตอนถ่ายอย่าเพิ่งบอก
เขาบอกเขามีเซนส์
ใช่
เอามีเซนส์
พี่โบจะชอบมีเซนส์แล้วก็จะแบบเล่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เลย
ที่ได้เป็นนักร้องทุกวันนี้เพราะมีเซนส์มีสาย
มันเส้น
มีเส้นมีสาย
อันนี้มีตลก
ใช่
พี่แจ๊คชวนออกรายการนี่
เขามีเซนส์เหรอ โอ้เขาจะกลัว
ใช่
หนูกลัว
เขากลัวผี
<laughs> ใช่กลัว
แสดงว่าเป็นคนที่เจอผีบ่อย
ผีเจอเราบ่อย
สบายแล้ว
พบเป็นการพบปะกัน
แล้วเขาไปถ่ายที่จริงด้วยนะ
คือจริงๆตอนแรกก็เริ่มถามพี่โขมก่อนว่าเอ๊ะ เป็นเรื่องราวจริงๆไหมเป็นเรื่องจริงๆเลยไหมปกติหนูไม่ค่อยกล้าฟังพี่แจ๊คเพราะว่าหนูฟังแล้วหนูรู้สึก เห็นภาพตาม ใช่วันนี้ ต้องฟังซะหน่อย
แล้วเรื่องจริงเรื่องจริง confirm ว่าเรื่องจริง
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะ โอ้โห
ว่าฝากแล้ววันที่4นะพี่น้องฝากแฟนๆ
อันนี้เนี่ยให้
ไอ้นักแสดงธันวาครับ
ทั้งสองท่านฝากเลยครับฝากเลย
ด้วยความมั่นใจ
ค่ะ
ฝากเลย
ตาม4 ธันวา
ถึงผู้กำกับจะเก่าแต่นักแสดงเราใหม่เอ้ย
เอ๊ะแม้จะใหม่แต่เรามากประสบการณ์
ฮะเออ ฮะ
นะ
อ่ะพี่อเล็กไปอยู่ตรงกลาง
ก็อยู่นี้แหละ
พูด อ๋อโอเค
ก็เป็นโปรเจกต์หนังผีที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมนอกจากแน่นอนว่านอกจากความน่ากลัวของเนื้อเรื่องและของตัวผีเองแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ part คือจริงๆมันก็เป็นหนังดราม่าเรื่องหนึ่งแหละที่มีผีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมยังไงก็คิดว่าข้างบ้านน่าเป็นหนังผีที่น่าดูมากๆในปีนี้แล้วก็มาเขย่าขวัญคุณผู้ชมได้แน่นอนครับผม 4 ธันวานี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับข้างบ้านครับ
ฝากด้วยนะคะ
เอ